หลวงปู่ชาก็ยังเคยพูดเลย หมาขี้เรื้อนอ่ะ ไปอยู่ไหนมันก็คัน ไปอยู่ไหนมันก็คัน ไปนอนอยู่ไหนมันก็คันมันก็ติดแต่ที่มันก็วิ่งไปเรื่อยจริงไหม นั่นคือหมาขี้เรื้อนแต่หมาขี้เรื้อนตัวความหมายของมันก็คือถ้าไปอยู่ไหนมันยังคิดอยู่เนี่ย นะ มันก็วุ่นวายอ่ะ มันก็ไม่สงบนั่นเอง นะ ถ้ามันไม่คิดมันก็สงบแค่นั้นแหละ เพราะจิตนี้เราทำงานมากจิตของเราเนี่ยมันทำงานมันคิดไม่หยุด นั่นแหละคือการทำงานของมัน มันเลยไม่มีกำลัง ความลังเลสงสัยเนี่ยมันจะทำลายตัดกำลังมากเลยกำลังของจิต นะ ถ้าเมื่อไหร่มันหยุดได้เนี่ยกำลังมันก็จะมีพลังงาน